ข่าวที่หลายคนตามกันอยู่ตอนนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องความสัมพันธ์ของเป๊ก เศรณีกับเพลงชนม์ทิดาที่กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการโชว์เสียงร้องเพลง ภาวนา ของเป๊กหรือการโยงเหตุการณ์ต่างๆเข้าด้วยกันซึ่งทำให้หลายคนสงสัยว่ามีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังความเคลื่อนไหวเหล่านี้และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเพลงชนม์ทิดาอัศวเหมสามารถอ่านเพิ่มเติมได้จากข่าวที่นี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช นิว ดอท แคพู คอม topics อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เก้า อี อี ศูนย์ บี แปด เอ ห้า อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด แปด เอ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด เอ หนึ่ง อี ศูนย์ บี เก้า แปด ซี อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด บี สอง เป็นที่จับตามองในฐานะคู่รักที่เคยประกาศแต่งงานกันแล้ว แต่ระยะหลังมานี้ก็กลายเป็นข่าวลือว่าทั้งคู่อาจจะเลิกรากันไปแล้วเนื่องจากไม่มีภาพหวานๆให้เห็นมานานแม้แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าได้ขอแต่งงานกันแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัด และล่าสุด เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป๊ก เศรณีก็ได้โพสต์สตอรี่ในโซเชียลมีเดียพร้อมข้อความว่า Forever ภาวนา โดยในคลิปที่เขาแชร์เป๊กได้โชว์เสียงร้องเพลง ภาวนา ในช่วงท่อนที่ร้องว่า ภาวนาให้ใจเธอนั้นปฏิเสธคำเขาไปซึ่งเนื้อหานี้ดูเหมือนจะสะท้อนความรู้สึกบางอย่างโดยเฉพาะกับความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ชัดเจน ทั้งนี้ในคลิปยังมีเพื่อนที่อยู่ในภาพร่วมกันส่งเสียงเชียร์และร้องตามอย่างสนุกสนาน หลายคนที่ได้เห็นคลิปนี้ต่างก็จับตามองกันว่าการร้องเพลงนี้ของเป๊กอาจจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรืออาจเป็นการตั้งใจส่งข้อความให้ใครบางคนโดยเฉพาะซึ่งคำถามที่หลายคนอยากรู้คือเพลงนี้ร้องให้ใครหรือไม่หรือเป็นการแสดงความรู้สึกส่วนตัวของเป๊กที่เขาอยากจะสื่อสารผ่านเสียงเพลง ในที่สุดกระแสข่าวการเลิกราระหว่างเป๊กกับเพลงก็ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งความเข้าใจและความรู้สึกของแต่ละคนอาจแตกต่างกันไปหลายคนอาจมองว่าการเลือกเพลงนี้เป็นการบ่งบอกความในใจที่ซ่อนอยู่ในขณะที่บางคนอาจมองว่าเป็นเพียงการแสดงออกตามธรรมดาเท่านั้นแล้วคุณหลักคิดว่าสิ่งที่เป๊กทำครั้งนี้มีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเป็นเพียงการแสดงความรู้สึกธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ลองแสดงความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันได้เลยครับ